คำนับ มันคือโปรใช่ไหม โอ้โห <laughs> ทีมเราโปรเกือบหมด สวัสดีสวัสดีครับผม เข้าสู่รายการ FiawKunG Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์อ่า เอ็ม ซี Cosmo นะครับผม ในอ่ามินิเกม Bed for เอ้ย Bed for Bed War นะครับผม อ่า ถามว่าทำไม skin ผมหายไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ผมก็มันเป็นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวมั้งอ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมเข้าเซิร์ฟนี้ก็มันก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะ ผมขอปิดพัดลมแป๊บนะ โอเค ตอนนี้ก็มาเล่นใน map Bedwar นะแต่เราจะมาดูกันว่าจะเป็นไง ไปชมกันเลยเอาวะ ไหนแวะ ไหนแวะ เฮ้ย ไหนอะ map ไหนดี อืม นี่นี่นี่กำลังกำลังเข้า โอเค ก็มาแล้วนะ เกมกำลังเริ่มเลยพอดีเลย มา มาเลยเลยมาเลยมา สีฟ้ามาเราต้องชนะ แล้วมันเล่นยังไงอ่ะโห แบบโหแบบสุดๆ แบบ โห เฮ้ย อย่าบอกว่าโปร เฮ้ยทำไมสีเขียวโดนไวจัง เฮ้ย สีเขียวเพื่อน โดนไวจัง ไม่ โอ้สีดำ โอ้โห สีดำก็โดน โอ้โห แบบมารัวๆเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไมโดนไวขนาดนั้นน่ะ สุด เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้กำลังสับสนอยู่นะฮะ โดนไวมาก เหลืออีกสามสี่เอง เกิดอะไรขึ้นนะครับผม มาตรงตุ้ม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  คงจะเผาแล้วเนี่ย แม่งมาเป็นตุ้ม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 เลยอะ มาแบบมาเป็นเพลงเลยนะ เอาดาบนี่โอเค โอ้ย โอ้ยตกใจ หายใจความสิ โธ่ยิ่งใจวายอยู่ด้วย โอเค อิด โอ้โห โดนแย่งนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาแลกเกาะ โอเค ขอ อีกสองสามอัน ถูกทำลายแล้ว สีอะไรอ่ะ ทำไมมันโดนอย่างนั้นวะ งงอะครับผม อันนี้ผมงงมาก แรกก่อน diamond ต้องใช้กี่อันนะ อ่า สอง diamond เราตอบตรงกลางให้ได้ อันนี้เราตอบไปตรงข้างฝั่งสีแดง โอ้โห ตกใจ เฮ้ย เฮ้ย อีตกใจหมด ต่อไป ต่อไป โอ้โห คำนับ มันคือโปรใช่ไหม โอ้โห <laughs> ทีมเราโปรเกือบหมด เฮ้ย วิชาตัวเบาบึบ <laughs> ตัวเบาบึบ <laughs> แบบเลยบอกบอกตรงๆว่าทีมเราโปรสองคนนะครับผม อ้าว ตอนนี้อาหารหมดแล้วอะ <laughs> ทีมเราโปรสองคน ใช้ไม่ได้เลย เศร้าละ เศร้าละ สีฟ้าเรา ไปละ ตอนนี้อาหารคืออาหารหมด เอ้ย สีทอง อืดอีกนิดเดียว โอเค นะครับ ขอ ขอ ขอแลกอาหารก่อน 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 โอเค อ่ะหกเจ็ดอันแล้วนะ ขอประมาณนี้พอ อ่า อาหาร อาหาร สองอัน งำงำงำ อันนี้ทองแรกแรกอะไรบ้างอะ ธนู ธนู สามอัน ดาบ อืม แครอท ไดมอนด์ โอเค โอเค ยังแลกอะไรไม่ได้ เก็บไปก่อน เอ้ย บล็อก เราแลกบล็อกอะที่ขุดก่อน ที่ขุดเราเอาเป็น โอเค แล้วก็บล็อก เพื่อเป็นแบบจำนวนการต่อไปนู่น โอเค เก็บทอง เราไปฟาร์มฝั่งนู้นดีกว่า สีแดง ไปเลย โอ้โห แบบโปรอะ โปรมีทั้งสองคนนะครับผม ท่านผู้ชม ตอนนี้สีแดงมาตรงกลาง มาตรงกลาง เอ้ย มาตรงฝั่งสีแดง เราฆ่ามันได้ไหมเนี่ย อ๋อ งงงงงง เอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฆ่ามันเพื่อน ฆ่ามัน เอ้ย นายจริงมาดิเว้ย มานายจริงมาดิ นายจริงมาดิ เอ้า <laughs> เอ้ย กด เอฟ ห้า เพลิน จบ โอ้โห จบแล้ว เอาใหม่ หาใหม่ได้ ทำไม โธ่ ไม่คิดจะเก็ตกันหนักๆหล่ะ แค่นี้พอ ขอสักประมาณสี่อัน แบบรีบๆนะฮะ รีบๆ โอเคได้ละ ก็คราฟดาบหนึ่ง โปะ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 โอเคครบ เห็นไหมแค่นี้ก็พอแล้ว เออ แล้วก็ไปบดแล้วหรอก ไป ไปเลย ไป โอ้ไม่น่ากด เอฟ ห้า เพลินเลยฮะ เอฟ ห้า ป่าวะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัว R เฮ้ย สีแดง สีแดงเหลือสองคน ไม่น่าจะยากนะ แต่ผมใช้เส้นทางสีแดงมาดีกว่า มันจะดูดีกว่า โอเค ตอนนี้เหลือประมาณสามสี แต่ผู้มีชีวิตรอดจากสีอื่นก็เหลือเยอะอยู่พอสมควร โอ้โห แบบว่า โอ้ อิชิตันเลยอะ เออไม่อะตกอีกแล้วอะ ท่านผู้ชมฉันตกอีกแล้ว ทำไมเป็นดวงคนดวงซวยขนาดนี้ เฮ้ย ขอมั่ง ขอสองอันพอ สองอันเท่านั้น สองอัน หนึ่ง เจอ สองอัน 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 สองอันไป พอแค่นี้พอ ขอ โอเค พอแค่นี้พอนะครับผม ไม่คิดจะเก็ตกันหน่อยหรอกเหรอ รู้สึกว่าทีมเราแน่นหนามาก ไม่น่าง่ายรู้ไปสิ ไป สีสีชมพู สีแดง สี สีที่เราได้เปรียบถือว่าสีฟ้านะ แต่ผมนี่แบบเดินตก เดินโง่ตกอะหลายรอบแล้วอะเอ้ยสีแดงเพื่อนเราจังโหข้ามมาแล้ว เยี่ยม เหลือแต่สีเหลือง เราต้องข้ามไปสีเหลือง แล้วก็ไปทุบ รอก่อนนะรอก่อน โอเค ตอนนี้แหละ สีเหลืองใช่ไหม สีกับสีชมพู เอ้ยสีชมพูมาว่ะ ทำไงดี เอ้ยสีชมพูเดินตกเหมือนผมเลย เออ ต้องดูทางดีๆอ่ะ เนี่ย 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 โอเค ดูดีๆ คิดตอนแรกคิดว่าผมคิดว่ามันเดินได้สักชิวๆไง ลายตามากอ่ะ ทางเดินอ่ะ โอ้ย เสียว โอ้ย โอ้ย ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย มาดิ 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 นายจริงวิ่งตามมา วิ่งตามทัน วิ่งตามมา วิ่งตามทัน วิ่งตามมา วายไม่วิ่งแล้ววาย อันสีฟ้า ทางกลับบ้านเรามีแล้วไป นี่นะครับผมไปต่อเลย เราขอเอาไปเอาของก่อน นี่พวกนายเราได้เหล็กมันตั้งยี่สิบเจ็ดอันน่ะทำอะไรได้อะนะพวกนายแต่ตอนนี้วิ่งเราหมดแล้ววะทำไงดี วิ่งหมดแล้วอ่ะทำไงดีเจ๊ ตอนนี้วิ่งหมดแล้วนะครับผม แต่ขออีกสักประมาณนี้พอเพื่อจะกินอาหาร อาหารอาหารอาหารโอเค โอเค อ่า เอา อืมใส่เกาะนี่ดาบ นี่แล้วก็ที่ขุด นี่โอเคมีแค่นี้แล้วก็แอปเปิลทองมีปะ โอ้แอปเปิลทองไม่ได้ เหล็กมันทำอะไรได้อะ วิ่งเร็วแล้วก็ยา โอเค เป็นเกาะ เป็นดาบ เป็นที่ขุดกินยาวิ่งเร็ว speed แล้วก็ เอ้ย แล้วจะไปกินยาฮิวทำไมนะ เรานี่เฟียวเอ้ยเมาก็เฟียวเอ้ยใจเย็นนะใจเย็น ไม่เป็นไรทีมเราชนะชัวร์โถเพิ่งพาใส่โปรนะฮะช่วงนี้ <laughs> แต่มันระเบิดตอนนั้นตุ้ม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 มันคืออะไรอ่ะมันคือบั๊กหรือเปล่า อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อันนี้ผมเนียนนะเนียนเนียนอยู่ กำลังเนียนอยู่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยฮะโอ้โหล่วงไปเลยครับผม นี่เนี่ย รักษาการเนียนฝึกวิชามาเยอะ <laughs> ครับผมนี่ตอนนี้เราก็มาแลกดาบนี้แล้ว เปลี่ยนเป็นดาบนี้โอเค อัพไปเรื่อยเป็นดาบเวลสี่แล้วสปอร์ตเวลสี่ ตอนนี้เหลือสีเหลืองใช่ไหม สีเหลือง ไม่น่าจะยาก คนมีคนมาหลายตูดโอ้โหมีวิญญาณตามตูดนะ ฉันคือวิญญาณอาจทุกข์ทรมานแอบรักเธอ รู้ตัวจะตาย ฉันให้ตาย อะไรโอ้ยจะตก แม่งโคตรเสียวบอกเลย เฮ้ยโหใจแว่วเลยทีนี้เมื่อกี้นี้ แป๊บนะ สีเหลืองเอ้ยแป๊บนึงขอฟาร์มหมดเอ้ย ยังไงดีอะ มีใครเอาธนูมาหลอยตูดนะ ไปต่อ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  ต่อต่ออย่างเงี้ยดีสุดครับผม ดีดีแต่เขือนะฮะอันตรายโคตรๆนี่ไงอันตรายไหมล่ะโอ้ยชีด นี่แหละเรียกว่าผลการไม่ยอมดูหลัง <laughs> ไม่เป็นไรครับผมไม่น่าจะยาก แค่นี้เองชิวๆใช่ป่ะ เออเนาะ เอาสีแดงก็ได้ คือมันตรงกลางมันอันตรายเอาเด้งเด้งมันเด้งบ่อยวะ แบบตรงกลางมันอันตรายอ่ะมันเสียวอ่ะคือแบบอะไรอ่ะมันอันตรายจริงๆนะ คือแบบอะไรวะ มันเพิร์มันเนียนกันอ่ะอืม เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี ไม่ต้องทิ้งหรอกเขาบอกเขาไม่ได้จอย <laughs> สีฟ้าเนี่ย อันตรายจริงๆอ่ะ อ่าวิ่งไปนะโอ้โหทีมเราโปรโปรนะเหลือแต่สีอะไรวะ สีเหลืองเดียวกับสีส้มหนึ่งคน นะครับผม ตอนนี้เราก็โดดไปแล้วสีฟ้ายึดแล้วโอเคเรียบร้อยเยี่ยม นี่เราไม่มีของเลย นี่คือไข่ไดมอนด์ ไข่มังกร อันนี้คือทองยาโอเค งั้นขอฟาร์มเด็กก่อนแล้วกัน โอ้โหโอ้โห ที่กระโดดเยอะมากบอกตรง โอเค นี่มันคือเสาที่แขวน Dead by Daylight ป่ะเนี่ย ฮะ ดึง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  ดึง ดึงดึงดึง ดึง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  โดดโดดเรียบร้อยล่วงไปสิล่วงไปสิล่วงไปสิ ดึง ดึงดึงดึง ดึง โอ้ย เรามาผิดสีแล้วเราจะไป สีที่เราไปแลก เอ็น พี ซี กันนะฮะ โอเคโอ้โห กับข้าวก็มาว่ะ สีแดงสีแดงโอ้ยอยากได้ทองสักประมาณสี่อันน่ะ ใช่สี่อัน อ้ายมาสี่อันเท่านั้น น่าจะได้อยู่มั้ง โอ้ยขาดอีกอันเดียวเองเดี๋ยวรอแล้วมันก็เกิดเชื่อ ป๊าบโอเค แลกไปเลยชุดโหดกระโดดถีบ ตอนนี้ครับผมแลกไปเลยครับผม ตอนนี้เราเอ้ยไปหนึ่งเรามีนี่เยอะ นี่ไม้กระเด็นไปดิ แลกไปเอ้ยขออาหารหน่อย อาหารอาหาร เนี่ยท้องท้องอันเดียวอันเดียว อันเดียวกินกิน ขอแค่อันเดียวเท่านั้น อันเดียว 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 เอาไปก่อน ขอแลกเอาอาหารเยอะๆ แล้วก็บล็อก เฮ้ย ก่อนที่บล็อกแรกนี่กัน แล้วก็บล็อก โอ้โห เยอะมากบล็อก บล็อก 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 ไม่ใช่หมา อะไรบล็อก บล็อกอะไร โอเค ครบแล้วครับผม ตอนนี้เรามี เอ่อ ดาบนี้ แล้วก็ สปีดขอสามอัน ยาขอเยอะๆ โอเค ไป มา เดี๋ยวรู้จักกินกัน อืม โอเค สีอันนี้เหลือสีเหลืองอย่างเดียวใช่ไหมเหลือสามคน สีเหลืองไปตรงกลาง เฮ้ย ผมจะไปตรงกลางก่อน โอเค ธนูต้องมา ต้องธนูต้องมาแน่ ผมต้องไปตรงกลางให้ทัน โอเค ทอง เพชร ทอง ทอง โอเค สับสนนะครับ ทอง เพชร โอเค ได้ ไม่ได้เพชรหรอก diamond go diamond go ว้าว ธนู go ธนูมาใส่ตูด ตอนนี้ธนูอยู่ตรงไหน โอ้โห เจอจุดธนูแล้ว โอ้โห อยากตายแม่ ไม่อยากตายอย่ามายุ่งกับค่อย ว้าว มาดิ อยากตายก็บอกมา โอ้ย อย่าเล่น อย่าเล่นหมาหมู่สิ คอยเมียยังไม่ชอบอยู่ เพื่อนจ๋าช่วยเพื่อนด้วย ไม่ ธนูตามตูดแล้ว โอ้ย เตะส่งด้วย บายแล้วกลับทับก่อน โอ้ย โอ้โห เสียวไส้มากบอกเลย เสียวไส้จริงๆนะครับผม ตอนนี้ โอ้โห ธนูตามตูดมานะฮะ ตอนนี้ ช่วงเวลาดีๆนั่นเอง ระวังเดินตก ดูทางให้ดีๆ ช่วงเวลาดีๆนะครับ สีเขียว เราไปสีเขียวกัน ไปอาศัยที่บ้านสีเขียวเพื่อจะแลกของให้สู้กับมันได้ เราน่าจะมีสามารถแลกธนูได้อยู่มั้ง คือเราไม่มีธนูตอบโต้มัน โอ้โห อิฐเพียบเต็ม โอเค ธนู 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 ห้า diamond ก็แลกธนูได้ เออแล้วดาบอ่ะ อันนี้ห้าโก โอเค ไม่ต้องเลย เอาธนูก่อน ห้า diamond สิบ diamond ห้า diamond เปลวไฟ เออ อีกอันเดียว โห อีกก้อนเดียวเท่านั้น อืม เกาะ เออ เกาะ พูดถึงเกาะ เราสิบก้อน โอเค เอาธนูนี่ไปก่อน ธนูชิวๆไปก่อน รู้จักชิวๆป่ะ นี่แหละ ธนูชิวๆ แล้วก็เรากิน เราใส่เป็นเกาะเป็นเกาะนี้ แล้วเรากินอาหาร ไอ้กินยาวิ่งเร็ว อ่า โอ้ น่าจะแลกเป็นเจ็ดทำไมไม่เป็นไร โอเคไป โอ้ เสียงรถมาดังมากครับ ขออภัยด้วยนะครับผม เฮ้ย เราต้องชนะดิ โปรเราก็มี โธ่ ผมบอกตรงมันอันตรายการเดินมากอะ โอ้ย ธนู โอ้ย อืม จดจำชื่อมึงไว้ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ เราก็หาต่อได้ ขอแค่สองอันเท่านั้น ไม่ไหวละ เรามามัวแต่ฟาร์มของไม่ได้ละ เราไม่ได้บวกเลย แป๊บนะ หนึ่ง เร็ว อ๋อ ลืมไปเราจะฟาร์มทองไหมวะ เออ ตอนนี้บ้านนะ <laughs> ไป ไป ชิตังเม่ ปุ้ง ปุ้ง ชิตังเม่ ปุ้ง ปุ้ง อ๋อ นี่ นี่ โอเค โปะ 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 ไป สี อันนั้นอยู่ไหน ผมไม่ไหวละ ไป ไม่ไหวละ ต้องลอยละอย่างนี้ ไม่ไหวแล้วนะ เนี่ย จ้า ได้ เดี๋ยวรู้จัก นี่ไงสีเหลืองหน้าเราด้วย เดี๋ยวรู้จักเลย ไปไปไป ผมไม่ยอมเฝ้า มันเฝ้ากลาง เออ เฝ้ากลางไง มีคนเดียวใช่ไหม โอเค ฆ่ามันปุ๊บทุบเลย นี่นายก็วิ่งไปทุบเลย สบายใจอะ ทำไมล่ะ เฮ้ย นี่ก็ไปกลางฟาร์มของเพื่อจะไปสู้ ไม่ไหวหรอก โดนตบล่วงก็ นี่ไง พูดถึงตบล่วง โดนละ เฮ้ย สีฟ้าไปแล้ว ไม่ต้องกลัว โอ้ย กระตุกนี่ โอ้ย เรามาช่วยเพื่อน เราต้องช่วยเพื่อน เฮ้ย หลังเพื่อน โอ้ไม่ อ้าว มันแหลกอะ กระตุก ชิบหาย ลาก่อนครับผม <laughs> ไม่เป็นไร อย่างนั้นเราก็เป็น เอ่อ รออันดับชนะเลิศนะฮะ งั้นก็วันนี้ผมก็ อืม จบคลิปเพียงนี้กันครับผม อ่า ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าว่าคลิปหน้าจะเป็นไร โปรดติดตามตอนต่อไปครับผม สวัสดีสวัสดีครับผม